สวัสดีกันนะคะอยู่กับปอโอเคค่ะวันนี้ก็จะมาวาดรูปโอเค ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแถมตอนนี้มันก็ ตี 5กว่าแล้ว ตื่นมาประมาณตี 3โอเค แล้ววาดโครงหน้า ตอนแรกก็วาดเป็นโครงหน้าแบบนี้นะคะ แต่ก็มาวาดตา นี่ก็ฉบับของปอเคนะคะ ตอนแรกสำหรับเราก็จะทำเป็นแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยวาดโครง แบบนี้นะ แล้วก็มาเติม ขนตากันเลย อาจจะเงียบๆหน่อยนะ ไม่หน่อยหรอกแบบนี้ นี่ แล้วก็ต่อไปก็วาด ตา ตาก็ตามใจพวกคุณเลยนะ แต่อันนี้ฉบับของเราก็ตามใจเรา ตาสำหรับเราก็มีหลายแบบ ขอลองตาที่คิดเองแถมใหม่ด้วยละกัน ออกมาแบบนี้นะ แล้วเราก็มาเติมผมกันเลย อือหือ อืม นี่นะ ก็ได้มาหัวแล้วนะ ต่อไปก็ ผมยังไงดีนะ รู้แล้ว เสร็จแล้วลุงเปียก
อ่ะเพื่อนไปไหน หืม เพื่อนไปไหน
ออกไปข้างนอก
ออกไปสิ
นี่ <laughs> ผมก็เละไปนะ แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงก็ไม่มียางลบแหละ สาวน้อยกระต่าย ว่าจากวาดรูปสวยๆกลายเป็นวาดรูปตลกแล้ว <laughs> งั้นเขาน่าจะมาวาดรูปสวยจริงๆงั้นนี่กลายเป็นตลกแล้ว งั้นวันนี้ก็ขอบายไปเพียงเท่านี้นะคะ